YouKnow รู้ไว้ก็ใช่ว่า
เปิดตำนานคุณปู่น่องเหล็ก แชมป์ปั่นจักรยานระยะไกล 1,800 กิโลเมตร สำหรับหลายๆคน อายุคงจะถือว่าเป็นอุปสรรคสำคัญ ในการจะทำอะไรสักอย่าง เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น มนุษย์เรามักจะทำกิจกรรมหลายๆอย่างได้ยากขึ้นตามไปด้วย โดยเฉพาะกิจกรรมที่ต้องใช้แรง แต่แนวคิดนี้ก็ดูจะใช้ไม่ได้สักทีเดียวกับคุณปู่คนหนึ่ง ในช่วงปี 1951 ที่ยุคนั้นได้ฉายาว่าคุณปู่น่องเหล็ก หรือคุณปู่สายปั่นนั่นเอง ย้ำปั่นจักรยานครับ ไม่ใช่ปั่นอย่างอื่น เพราะชายคนนี้แม้จะมีอายุมากถึง 66 ปี แต่เขากลับสามารถชนะงานปั่นจักรยานทางไกล ระยะทาง 1,800 กิโลเมตรได้ แม้ว่าในช่วงแรกนั้นจะไม่ได้รับการอนุญาตให้ลงแข่งด้วยซ้ำ คุณปู่ผู้กลายเป็นตำนานมีชื่อว่ากุสตาฟ ฮาแกนสัน โดยเขาเป็นชาวสวีเดน ผู้ที่มีจุดเด่นอยู่ที่หนวดเข่ายาวสีขาว และไม่รู้เกิดนึกคึกอะไร อยากเข้าร่วมการปั่นจักรยานทางไกล รอบประเทศซะอย่างนั้น แน่นอนว่าระยะทางไกลที่ยาวสุดๆเช่นนี้ เมื่อมีชายชรามาลงสมัคร ทางผู้จัดงานก็ไม่ยอมให้ชายคนนี้ลงแข่งเป็นเรื่องธรรมดาครับ แต่อย่างไรก็ตาม คุณปู่น่องเหล็กหรือคุณปู่สายปั่นของเราเนี่ยก็ไม่ย่อท้อครับ อุตส่าห์เดินทางมาตั้งไกลขนาดนี้ และคุณปู่ก็ตัดสินใจเข้าร่วมการแข่งขันในวันปล่อยตัว แบบใครฟังก็ไม่ห้าม เอ้ย ใครฟังก็ไม่ห้าม เฮ้ย ใครห้ามก็ไม่ฟังครับ โดยจักรยานของคุณปู่ที่ทำขึ้นมาเองนะครับ เป็นการโมเองสำหรับการแข่งโดยเฉพาะ และเสื้อที่แปะหมายเลข0ครับ ด้วยจำนวนผู้แข่งขันที่มากถึง 50 คนในเวลานั้น กว่าคุณปู่จะได้ออกตัวสตาร์ทจริงๆแล้ว เวลาก็ผ่านไปเกือบๆ 20 วินาที อย่างไรก็ตามไม่นานนัก คุณปู่ที่เข้าร่วมการแข่งขันแบบไม่เป็นทางการคนนี้ ก็ทำให้ผู้คนต้องอ้าปากค้างกันจนได้ นั่นเพราะแม้ว่าคุณปู่คนนี้จะไม่ได้มีความเร็วในการขี่จักรยานมากนัก จนถูกทิ้งห่างเป็น10 กิโลเมตร แต่เขากลับมีความมุ่งมั่นอย่างมาก ถึงขนาดที่ว่าเมื่อตะวันตกดิน ในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันคนอื่นพักผ่อนในจุด checkpoint คุณปู่นักปั่นของเราจะขอพักคร่าวๆเพียง1ชั่วโมงเท่านั้น ก่อนจะออกไปปั่นจักรยานของตนเองต่อในตอนกลางคืน ซึ่งการกระทำแบบนี้ไม่เพียงจะทำให้ระยะห่างของเขาไล่ตามนักแข่งคนอื่นๆทันเท่านั้น แต่ไม่นาน คุณปู่ก็เริ่มนำนักแข่งคนอื่นๆด้วย ซึ่งสายตาผู้ติดตามการแข่งขันถือว่าเป็นอะไรที่น่าทึ่งมาก แน่นอนว่าการกระทำของคุณปู่ อาจจะถูกมองว่าผิดกฎการแข่งขันบางข้ออยู่บ้าง แต่ด้วยความที่คุณปู่ไม่ได้เป็นผู้เข้าแข่งขันอย่างเป็นทางการ จึงไม่มีใครสามารถโกรธหรือตัดสิทธิ์เขาได้ แต่กลับกันทุกคนต่างเชียร์คุณปู่เป็นเสียงเดียวกันในท้ายที่สุด เมื่อเวลาผ่านไป 5 วันกับอีก 5 ชั่วโมง ร่างของคุณปู่พร้อมจักรยานคู่ใจ ก็ผ่านมาถึงสายตาของผู้ชมในเส้นชัยจนได้ กว่าจะมาถึงจุดนี้ คุณปู่ไม่ได้นอนถึง 10 ชั่วโมงด้วยซ้ำ โดยระหว่างทางเขาถูกตำรวจขอตรวจสุขภาพไป1ครั้ง และยางแตกไป1ครั้งนั่นเอง แต่ถึงอย่างนั้นคุณปู่ก็ยังหัวเราะและปั่นจักรยานไปข้างหน้าต่อไป และในท้ายที่สุดกุสตาฟ ฮาเกนสันก็เข้าเส้นชัยสำเร็จในวันที่ 7 กรกฎาคม 1951 เวลาราวๆ 14 นาฬิกา ซึ่งไม่เพียงทำให้เขาเข้าเส้นชัยคนแรกของงานแข่งขันครั้งนี้ แต่ยังเป็นการเข้าเส้นชัยที่เร็วกว่านักแข่งคนอื่นๆถึง 1 วันเต็มๆ เขาได้รับการยกย่องจากประชาชนในเวลานั้นเป็นจำนวนมาก ถึงขนาดที่กษัตริย์แห่งสวีเดนลงมาแสดงความยินดีกับเขาโดยตรง และเจ้าตัวเองก็ได้มีโอกาสยืนรับรางวัลร่วมกับนักแข่งคนอื่นๆ คุณปู่คนนี้ได้พิสูจน์ให้โลกรู้ในวันนั้นว่า ไม่มีใครจะแก่เกินไป
ติดตามรับฟังเรื่องราวที่น่าสนใจกับเราโดยกด subscribe พร้อมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้านล่างได้เลยค่ะ